รถครอบครัวตัวท็อปขับ 2 คุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้งาน เดี๋ยวดาวพาไปชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับดาวอีกแล้วนะคะ ดาวจะพามาชมรถครอบครัวน่าใช้งานนะคะ กับ ISUZU MU-X คันนี้เลยนะคะ เป็นรถปี 2014 เครื่อง 3,000 นะคะ แล้วก็คันนี้ขับ 2 ด้วย อยากรู้ว่ารถคันนี้น่าใช้งานยังไงนะคะ เดี๋ยวดาวจะพาไปดูทั้งรอบๆคัน แล้วก็ภายในตัวรถกันเลย เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้ากันนะคะสำหรับ ISUZU MU-X คันนี้นะคะ เป็นสีทูโทนนะคะ สีดำตัดกับสีเทานะคะ แล้วก็ ด้านหน้านะคะเป็นชุดแต่งโครเมียมนะคะ กระจังหน้าจะเป็นชุดแต่งโครเมียม แล้วก็ไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ ไฟตัดหมอกไฟ daylight นะคะ อันนี้ daylight จะอยู่ด้านล่าง ก็คือเรื่องออปชันเนี่ยของเขาจะจัดเต็มนะคะ เพราะว่าคันนี้มันเป็นตัวท็อปล้อนะคะ เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ เรื่องการ ใช้งานของเขาก็จะแข็งแรงทนทานอยู่แล้ว นี่ มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะคะ กระจกก็จะเป็นโครเมียม พร้อมกับด้ามจับที่ประตูนะคะ แล้วก็มีกันรอยตรงนี้ให้ด้วย นะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำ แล้วก็จะมีตัวลายไม้นะคะ คันนี้เป็นรถที่มี navigator นำทางนะคะ เป็น MU-X ที่เรื่องตัวท็อปก็คือ ออปชันของเขาก็คือจะเต็มอยู่แล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction แล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่าย นี่ค่ะ แล้วก็มาดูห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็ เช่นกันนะคะ ก็คือกว้างขวาง แล้วก็มีตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอนะคะ เอาไว้ที่ ดู ภาพยนตร์ดูหนังนะคะ ระหว่างการเดินทางหรือว่าการขับขี่ไกลๆนะคะ ก็จะได้เพิ่มความสุนทรียภาพนะคะในการเดินทาง มาดูด้านหลังกัน คือคันนี้แค่มองไกลๆนะคะ ก็สวยแล้ว เพราะว่าด้วยสีดำกับสีเทาที่มันตัดกันนะคะ มันเป็นอะไรที่ดูสวยแล้วก็ลงตัวด้วย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะมีตัวนี้ก็คือจะเป็นกันรอยกันกระแทกนะคะ เบาะปรับพับในระดับเดียวกันได้ เรื่องการขนของใช้งานเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย ถ้า เราไม่ได้มีผู้โดยสารเยอะนะคะ แต่เราใช้ในการขนของก็คือตัวนี้ก็ กว้างขวางเหมือนกันนะคะ นะคะ ชุดแต่งคิ้วกันศาสตร์นะคะ อันนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย ให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดจอให้ดูนะคะ โอเค นี่นะคะ รถสวยน่าใช้งาน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ราคาประหยัด ให้ดูข้างหน้าอีก ตัวนี้มี ตัว Smart Keyless นะคะ ก็คือสามารถ ล็อกรถได้จากตรงปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่ด้ามจับ เรื่อง ออปชันนะคะ ของเขาตัวนี้มันจะเป็นระบบ Push Start นะคะ ก็คือ Start มือ เป็นกุญแจแบบนี้ค่ะ อันนี้คือกุญแจรถนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู
หยุดก่อนก็ได้
เดี๋ยวดาวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ นี่คันนี้ก็คือเสียงนิ่งมาก แล้วก็มาดูไมล์นะคะ ไมล์วิ่งของเจ้า ISUZU MU-X คันนี้ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 161,000 กับอีก 60 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มาดูที่เครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงตัวนี้ก็คือ สามารถสัมผัสได้นะคะ หรือว่าจะเป็นปุ่มก็ได้ ลูกค้าเลือกใช้งานได้ตามความสะดวกของตัวเองได้เลยนะคะ แอร์นะคะ ก็คือ
ดิจิตอล
เป็นดิจิตอล แล้วก็มีปุ่ม Shift Lock นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวดาวพาชมห้องเครื่องนะคะ ก็คือคันนี้สวยเดิมทั้งคันเลย เครื่องนะคะ ก็เป็นเครื่องเดิมที่มากับโรงงานเลยนะคะ เรื่องการ ขยับของน็อตนะคะ ก็คือยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ไม่ได้มีการขยับอย่างใดนะคะ สีทุกอย่างฝากระโปรงเดิมหมด แล้วก็ ก็คือน็อตเดิมนะคะ ไม่ได้มีการขยับเพจก็คือจะเป็นเพจเดิม แล้วก็ทุกอย่างนะคะ ป้ายยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ สภาพสมบูรณ์ ก็คือรถคันนี้ถ้าลูกค้าได้ไปใช้งานนะคะ ดาวรับรองว่าคุ้มอย่างแน่นอน เพราะว่ารถสวยขนาดนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาถูกมาก ขายเพียง 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ตัวท็อปแบบนี้ไปเลย ใครที่สนใจนะคะ อยากออกรถแนะนำนะคะ ดูตัวรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน มาดูตัวรถมาได้นะคะ โชว์รูมของเราตั้งอยู่บนถนนชยางกูลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ติดต่อดาวสอบถามเงื่อนไขการออกรถก็โทรหาเราได้ที่เบอร์ 094-7321661 นะคะ เบอร์โทร add ไลน์ได้โทรหาได้ตลอดเลยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยว รีวิวหน้านะคะ ดาวจะพาไปดูคันไหนฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ